ครับสไลด์ที่ 19 นะเราจะทำความเข้าใจการทำงานของชนิด Direct Map ก่อนนะโดยที่ รูปย่อย A นะครับนี่คือสถานะเริ่มต้น สถานะเริ่มต้น ก็คือเรามีหน่วยความจำ นะครับ นะหน่วยความจำนี้ มีขนาดไม่ใหญ่มาก นะแล้วเราก็มี cache ที่เป็น Direct Map Cache นะมีขนาดกี่ ตำแหน่งครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 แต่ละตำแหน่งนั้น นะมีความกว้าง 4 ไบต์ โอเคไหมครับสามารถที่จะบรรจุคำสั่งได้เลย นะในตอน เริ่มต้นนั้นเราสมมุติว่า cache ยังว่างเปล่า นะไม่มีคำสั่งอะไรเก็บอยู่ในนั้นเลยนะครับ คราวนี้ ขั้นตอนถัดมาก็คือ PC ก็จะเริ่มชี้มาที่ ตำแหน่งนี้ นะครับผมไฮไลท์ด้วยสีเขียว นะผมก็จะต้องซูมเข้าไปให้เห็นชัดขึ้น นะคำสั่งแรกที่จะไป fetch มานะเราก็จะ ดูที่หมายเลข offset เห็นไหมครับว่า ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ cache ว่างเปล่าก็แสดงว่า เกิดอาการอะไรครับ cache ที่ตำแหน่งนี้ว่างเปล่า ทำไมต้องไปดูที่ตำแหน่งนี้ นะครับก็เพราะว่าเห็นไหมครับว่าตัวเลข 000 004 008 004 วนมาถึง 014 นะครับแล้วก็วนกลับไปที่ 020 024 028 จนถึง 034 อันนี้ก็คือการ mapping นะครับของ physical address นี่ก็คือ physical address ส่วนหนึ่งของ physical address นะครับมีการเล่น วนรอบหรือเล่นเก้าอี้ดนตรี นั่นหมายความว่าที่ตำแหน่ง สองตำแหน่งใน cache เนี่ย นะครับ map ลงมาบน โทษสองตำแหน่งในหน่วยความจำเนี่ย นะครับใน memory เนี่ย map ลงมาบน cache ตำแหน่งเดียวกัน โอเคไหมครับ 000 กับ 020 ใช้ cache ตำแหน่งเดียวกันเพราะฉะนั้น เราจึงรู้ว่านี่เกิดอาการ miss เพราะ 000 ไม่มีคำสั่งอะไรเลย นะครับดังนั้น ด้วยขบวนการ flowchart ก่อนหน้านี้เราจึง copy คำสั่งนี้ไปใส่ไว้ใน cache ตำแหน่งนี้ โอเคไหมครับ ระหว่างที่ Copy ก็มีการส่งไปให้ CPU ด้วยนะเพื่อจะไป decode execute ต่อได้อย่างรวดเร็วนะอ่ะต่อไปก็คือคำสั่งถัดไปนะครับ ผมก็จะซูมเข้าไปอีก PC ก่อนหน้าเคยอยู่ที่ตำแหน่ง 00 ต่อไปก็จะไปที่ตำแหน่ง 004 PC เท่ากับ PC บวก 4 นะเหมือนเดิมก็คือตำแหน่งที่ 004 มันเกิดอะไรขึ้นครับ ก่อนหน้านี้ มันว่างเปล่า เห็นไหมครับ และตำแหน่ง 004 ก็จะถูกแมปนะให้มาชนกับตำแหน่งที่ 024 ในหน่วยความจำ นั่นหมายความว่าทั้งสองตำแหน่งในหน่วยความจำนี้จะมาแย่งแคชตำแหน่งเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องรับโทรศัพท์ก่อนไว้